มาครับวันนี้ครับ อร่อยเหมือนเดิมได้เวลาแล้ว วันนี้เป็น ข้าวอะไรอะ ข้าวต้มกุ๊ยแบบข้นๆเลย กินในแบบที่เราเคยกินไม่ได้มั่วนะ ไข่เจียวโปะหน้าข้าวต้มต้องเป็นข้าวต้มข้นๆโอ้แล้วจะอร่อยมาก ราดด้วยพริกตะเดง เคยกินมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กอร่อย เราก็กินมาแบบนี้เนาะ มันก็อร่อย แต่ถ้าคนไม่เคยกินก็จะว่ามั่วกินเข้าไปได้ยังไง สุดๆ ร้อนพอดี ยังมีอยู่อีก นอนอยู่ตรงนี้เนาะโต๊ะกับข้าวกินคนเดียว เผื่อหิวขึ้นมา ซัดต่ออร่อย สมัยก่อนเป็นเด็กเนาะหุงข้าวหม้อเตาถ่าน เป็นเด็ก ก็จะกินคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ไม่มีไข่ไม่รับ พริกป่นโรย น้ำปลาดอกไป อร่อยแล้ว ข้าวสมัยก่อนยิ่งอร่อย โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ข้าวต้มข้นๆ โอ้ยคำนี้ร้อนเติบ